สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ทุกท่านนะครับก็ถือโอกาสต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จากสถานการณ์ ของโควิดนะครับมาเกือบ2 ปีเนี่ย ปกติการประชุมผู้ปกครองก็จะเริ่ม มีการประชุมสักเทอมละ1 ครั้งนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้จึงขออนุญาตประชุมผู้ปกครองผ่านระบบ ซูมเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อกันนะครับครับก่อนอื่นเรื่องแรกเนี่ยครับที่จะฝากกับผู้ปกครองไปเนี่ยคือครับช่วง ท่านมาประชุมวันนี้ต้อง เดี๋ยวหลังจาก ฟังจากผมไปแล้วเนี่ยขออนุญาตให้ท่านได้คุยกับคุณครูนะครับ อยู่ 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกนะครับท่านควรจะคุยเรื่องของผลการเรียนของนักเรียน ของลูกเรานะครับต้องดูว่าวันนี้เมื่อเห็นผลการเรียนแล้วเนี่ยท่านขอให้ท่านดูหน่อยว่าแต่ละกลุ่มสาระนั้นนะมีศูนย์มีรอมีมสไหมถ้าดูผลการเรียนมีศูนย์เนี่ยท่านขออนุญาตได้คุยกับท่านผู้ปกครองเลยอันนั้นแสดงว่าผลการเรียนของลูกท่านเนี่ย มีปัญหานิดหนึ่งเกรดศูนย์เนี่ยต้องมีทำการแก้ไข เช่นเดียวรอเรือนะครับลักษณะนี้ท่านดูได้เลยว่าอันเนี้ยแสดงว่ายังไม่ตัดสินผลการเรียนอยู่ ผลการเรียนจะต้องดูว่าลูกของท่านเนี่ยส่งงานครบไหม นะครับถ้าส่งงานครบเกรดถึงออกแต่ถ้าไปเจอมสเนี่ยยุ่งหน่อยนะครับมสแสดงว่า ลูกของท่านไม่มีสิทธิ์สอบ ลักษณะ 2-3 ประการแบบนี้นะครับท่านช่วยตรวจสอบไปด้วยว่าผลการเรียนถ้ามีศูนย์รอมสวันนี้ไม่ต้องกลับนะฮะท่านช่วยในการพูดคุยกับท่านผู้ปกครองแล้วก็จัดการดำเนินการแก้ไขได้เลยนะครับว่าจะทำยังไงกระบวนการก็มีอยู่นะครับเช่นถ้าศูนย์เนี่ยเขาจะมีระยะเวลาที่ให้ผู้ปกครองกับนักเรียนร่วมลงทะเบียนในการแก้ไขอันนี้เป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2ถ้าพบว่าผลการเรียนเนี่ยเอาไปดูผลรวมนะครับผลรวมของคะแนนกับการสอบก็จะมีตั้งแต่4 3อะไรประมาณนี้ฮะเมื่อกี้ได้2กว่า3กว่า4ไหม1มีไหมอะไรมีไหมถ้าพบว่าผลการเรียนยังไม่เป็นที่พึงพอใจถามว่าพึงพอใจดูยังไง พอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็พึงพอใจเกรดรวม4เลย บางคนก็พึงพอใจในประมาณเกรด3บางคนก็พึงพอใจในประมาณสัก 2.5 2.7 แบบนี้ ท่านดูมวลรวมแล้วเนี่ยยังไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ปกครองเนี่ยก็ให้ดูไว้แล้วก็เดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับท่านก็ไปคุยกับ ลูกๆว่าเนี่ยลูกในเทอมต่อไปนี่ผลการเรียนอย่างนี้ พ่อเนี่ยหรือแม่เนี่ยยังไม่เคยพอใจนะเลยก็เราวางแผนว่าจะทำยังไงเพื่อเป็นการแก้ไข ผลการเรียนในอนาคต แต่โดยเฉพาะชั้นม.3 กับม.6 เนี่ยถ้าติดศูนย์รมศนี่ยังไปไหนไม่ได้นะครับท่านต้องดำเนินการม.3 นี่จะเรียนต่อม.4 ไม่ได้ต้องรีบจัดการแก้ให้เสร็จนะเขาจะสอบม.4 เนี่ย ประมาณปลายเดือนมีนาท่านจะสอบไม่ได้นะครับนักเรียนชั้นม.3 แล้วนักเรียนชั้นม.6 ก็เช่นเดียวกัน ไปไม่ได้มันไม่จบการศึกษาเนี่ยท่านต้องรีบดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยประเด็นที่2วันนี้ หลังจากกลับไปบ้านแล้วเนี่ย โรงเรียนหยุดเทอมนะครับท่านไม่ต้องมานะครับโรงเรียนหยุดเทอมเนี่ย ปิดเทอมไปเลยนะครับจะไปเปิดนู่นนะครับวันที่2พฤษภาคม หยุดยาวเลยนะครับ มีนาเมษาแล้ว2พฤษภาเราจะเปิดเทอมทีนี้ในระหว่างหยุดเรียนเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับที่จะเสนอแนะ ในระหว่างหยุดเรียนเนี่ยท่านเอาเวลาที่อยู่ว่างๆเนี่ย ประเด็นที่1นะครับไปช่วย ผู้ปกครองทำการ ทำงานนะครับ ในบ้านของตนเองหรือจะไปรับจ้างในสถานประกอบการ ช่วย งานพ่อแม่อีกประเด็นหนึ่งหรือถ้าไม่มีงานทำในบ้านตนเองไม่อยากไปไหนพ่อแม่มีสตังค์หน่อยอาจจะบอกว่าลูกไปเติมไปเสริมวิชาความรู้ที่ ใน จังหวัดเรานี่ก็มีหลายที่เปิดเติมวิทย์คณิตเปิดเติมภาษาอังกฤษเรียนกับฝรั่งบ้างหรือจะเดินทางไปที่กรุงเทพนะฮะก็จะมีศูนย์ กวดวิชาศูนย์ที่จะไปศึกษาเป็นโรงเรียนเอกชนมากมายเป็นการเติมความรู้จากข้อหนึ่งนะที่บอกว่าผลการเรียนลูกไม่ค่อยดีบางวิชาเนี่ยเราจะส่งเสริมยังไงแต่ถ้าบอกของเราดีอยู่แล้ว ก็ไปเติมอีกก็ได้หรือไปทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยซ่อมเสริมไปด้วยช่วยพ่อแม่ไปด้วย2 เดือนนี่ทำได้หลายบาทนะครับบางคนทำพาร์ทไทม์นะครับไปเสิร์ฟอาหาร นะบางคนก็ไปช่วยขายก๋วยเตี๋ยวบางคนก็ทำช่วยพ่อแม่ทำด้านการเกษตรอันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะอาชีพของท่านผู้ปกครองก็ฝากว่าอย่าให้เด็ก ว่างนะครับท่านถ้าเด็กว่างในสมองมันจะว่างแล้วก็โรงเรียนไม่มีกิจกรรมนะครับโรงเรียนบอกเลยว่าไม่ต้องบอกว่าถ้าใครอ้างบอกว่าโรงเรียนมีกิจกรรมให้ทำช่วงปิดเทอมไม่มีนะครับอยากให้ไปอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ช่วยครอบครัวทำงานไปเรียนไปเสริมเติมอันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ปกครองด้วยประเด็นสุดท้าย เราเปิดเทอมวันที่2ครับ2พฤษภาคมเปิดเร็วสักนิดหนึ่งเหตุผลเพราะว่าวันนี้เกือบ2ปีนี้ที่เราเรียนเนี่ยปรากฏว่าการเรียนเนี่ยเป็นการเรียนออนไลน์ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นม.1 กับม.4 เนี่ยอาจจะต้องเริ่มมาเขาเรียกว่าปรับพื้นฐานม.อื่นก็เช่นเดียวกันอาจจะเติมความรู้ความรู้ไอ้สัก15วันนะครับจริงๆจะต้องเปิด15พฤษภาแต่ละขอเปิดเพื่อเตรียมความพร้อม จากการที่หยุดไปนานและหลายท่าน นะครับถ้ากังวลวันที่2นี่ถ้ากังวล ไปปรากฏว่าติดโควิดก็ไม่ต้องมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน อีกทีนะครับใครที่ติดโควิดวันที่2ที่เปิดเรียนก็ไม่ต้องมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านโรงเรียนก็จะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ส่งไปให้อันนี้ให้สบายใจนะครับว่าถ้าท่านติดโควิด ในช่วงเปิดเรียนเดือนพฤษภาคมหลังจาก วัน เมษาไปแล้วเนี่ยไปหยุดเนี่ยบางทีอาจจะไปสงกรานต์บ้างไปเที่ยวกัน หลายๆแห่งเนี่ยอาจจะติดโควิดกลับมาเนี่ยท่านก็ไม่ต้องมาโรงเรียนวันที่2แต่ขอให้แจ้ง กับ คุณครูเขาหน่อยคุณครูก็จะได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้ครับสุดท้ายนะครับขอให้ ช่วยกันรักษาสุขภาพในช่วง ยุคโควิดนะครับท่านช่วยรักษาสุขภาพตนเองกันนิดนึง ไม่ต้องกลัวละครับถ้าใครฉีดวัคซีนครบไปแล้ว2เข็ม นะครับถือได้ว่าผ่านกระบวนการ ป้องกันอย่างดีแล้วแต่ว่าการเว้นระยะห่างก็ยังอยู่ต่อนะครับก็ฝากว่า ผมเชื่อว่าอีกไม่นานมันจะกลายเป็นโรคท้องถิ่นซึ่งคนติดโดยทั่วไปเหมือนไข้หวัดแล้วเราก็รักษากันตามอาการนะครับขอให้ท่านผู้ปกครอง โชคดีนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพก็รวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ